อะไรอ่ะ
เราต้องการจะสื่อสารอะไร
เออเอาเตียวเซียนนำหน้า
นี่วงวงวงไอดอลเหรอฮะ ขอโทษนะฮะ
คืออะไรเขาจะเต้นเหรอครับ
ใช่เขาจะเต้นนี่ไงข้างหลังเป็นกองเชียร์ไงนี่ฉันคือสาวไอดอล
อ๋อ อ๋อคือเรียกว่ามาสู้ทีละคน
โอ้ ใช่อ๋อ
หนึ่งเอาหนึ่งหนึ่งเอ้ยเอาว่ะวันวีวันข้างหลังอย่ายุ่ง
ดูเอล ดูเอล เออไม่เกี่ยว
เออมาแล้วนี่ไงถนัดเลยเนวบอกว่าเรื่องนี้ถนัดเลยโอ้เตะผู้หญิงนี่ทางของผม
ไปจัดไปพี่ซี่ อ้าวหนึ่งศูนย์ <laughs>
นี่ลำโชว์ด้วยเอาต่อคนต่อไป
เฮ้ยเฮ้ยมันจะจะมั่วมั่วแปลกๆใครวะเนี่ย
เอาเอาเออดูเหมือนว่าแบบเอ้ยไม่ใช่เลย อ่าไงใช้กฎ Lady First ผู้หญิงไปก่อนไปจริงๆ
<laughs>
อ้าวบ้านบ้านเฮ้ยเฮ้ยเพลินไม่หน่อยแม่เจอเนี่ยเขาเรียกว่าติดกับ
เอ้ย คอนเทนต์คอนเทนต์
เฮ้ยแล้วนี่อะไรครับหนึ่งสี่
อะไรอ่ะสื่อสารอะไรสื่อสารอะไร
เออเอาเอาแล้ว พอผู้หญิงเสร็จปุ๊บคนแก่คนแก่มาต่อ
หรือจะหมึกหรือจะหมึกเลี้ยงคิวมาเข้าคิวเข้าคิว เอาคิวเอาใครมาเนี่ยสรุปยังไงอะไรนี่เจรจากันอยู่ครับ
นี่ก็ยาว ข้างหลังนี่เป็นระเบียบมากเลยนะ
หมึกหมึกหมึก
เออ
โอ้โหไอ้คู่นี้วันไหนตายเนี่ย
โอ้โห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 
หมึกต้นไม้
มาครับตีนี่ไงผลักข้างหน้าโดนข้างหลังและกระโดดมาตีใส่นี่ไงไม่สนใจเอาตัวนี้ก็ได้ <laughs> เอากองเชียร์นี่แหละง่ายดีนี่ยุ่งอะไรกองเชียร์ผม
เฮ้ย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 แปลกๆเอา
เอาแล้วเข้าไปเตะไปเนวอยู่ดีก็ลงไปนอน เอ ดี ซี บอกนี่คือเหยื่อล่อ
เอ้ยมันเป็นนกต่อ
อืม
มันเป็นกับดักมันเป็นม้าไม้เมืองทรอย